ค่ะ การทดสอบสมรรถภาพทางกายสำหรับนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาอายุ 7-12 ปีนะคะ น้องนะคะจะอายุ 9 ปีนะคะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ค่ะสำหรับรายการที่ 1 นะคะ ชีพจรขณะพักค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ จะให้นักเรียนนะคะ ยืดตัวออกก่อนออกกำลังกายนะคะ โดยนักเรียนนะคะจะทำตามครูนะคะ
มือประสานกันขึ้นมานะคะ แล้วก็ยืดไปข้างบนนะคะ ทำ30 วินาทีนะคะ ยืดขึ้นลงค่ะ ต่อไปหันไปด้านข้างนะคะ ยืดออกด้านข้างนะคะ ออกด้านข้างออกด้านข้าง แล้วก็ต่อไปลงด้านล่างนะคะ ยืดตัวลงด้านล่าง กางขาออก แล้วก็ขึ้นลง กะอุ้ยอย่าใส่อย่าขวา เดียว แค่นี้นะ ค่ะ
รายการที่2นะคะ การนั่งงอตัวไปข้างหน้านะคะ โดยจะให้นักเรียนนะคะ นั่งขนานกันกับพื้น เหยียดขาให้ตรง หลังตรง ฝ่ามือเท้าแนบชิดกับกล่องนะคะ คว่ำมือลงประกบกัน โน้มตัวไปด้านหน้านะคะ โดยจะทำทั้งสองรอบนะคะ โดยจะเอา รอบที่ยาวที่สุด ค่ะ นักเรียนนะคะ นั่งกับพื้นแล้วนะคะ โดยที่ให้หลังนะคะ ตรงนะคะ ยืดหลังให้ตรง แล้วมือประกบกันไปข้างหน้า สองข้าง
ให้น้อง หัวหัวหัว สุดๆสุดๆเอามือไปอีก พี่สาวมันไทยนี่พี่ไทยไม่ได้พี่มาไทยนี่เร็ว
รายการที่3นะคะ จะเป็นดันพื้นประยุกต์นะคะ 30 วินาทีนะคะ โดยนะคะจะให้นักเรียนนะคะ นอนราบลงไปกับพื้นนะคะ แล้วมือนะคะทั้งสองข้างนะคะ อยู่ระหว่างหัวไหล่ของนักเรียนนะคะ ให้งอขาขึ้นนะคะ แล้วก็ยก ตัวขึ้นนะคะ เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่มให้นักเรียนเริ่มทันทีค่ะ
ได้เด้อจ้ะ สบาย หนึ่งไปเลย สอง สาม
รายการที่4นะคะ ลุกนั่ง 60 วินาทีนะคะ โดยจะให้นักเรียนนะคะ โน้มตัว ไปข้างหน้าขึ้นลงนะคะ โดยจะจับเวลาทั้งหมด 60 วินาทีนะคะ โดยคุณครูนะคะจะจับขานักเรียนนะคะ และให้นักเรียนนะคะ นั่งงอเข่าค่ะ
เริ่มค่ะ
ค่ะรายการที่ 5 นะคะ จะเป็นการยืนยกเข่าขึ้นลงนะคะ 3 นาทีนะคะ จะให้นักเรียนนะคะ เอามือจับที่เอวค่ะ ยกเข่าขึ้นลงค่ะ แบบนี้นะคะ สลับซ้ายขวานะคะ โดยจะนับ 1 ค่ะ สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะคะ จำนวน 3 นาทีค่ะ
เริ่มค่ะ 1 2